เอ้ย เช้านี้มีอะไรกินบ้างวะ เฮ้ย ใครอะใครมาแอบดูผม เดี๋ยวเจอกัน
ไม่มีตากล้องไม่งอ ช่วงรายการลิมคุยคุยไม่ใช่ลิมเข้าครัวอืมมื้อเที่ยงเพื่อนๆยังไม่ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าต้องการกินอะไร แต่ผมจะมาแนะนำในส่วนของเนื้อสเต็ก ยี่ห้อกู๊ดมีทอันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อสันคอเลยนะครับ จริงๆเขาก็ไม่ค่อยนิยมมาทำสเต็กสักเท่าไหร่แต่ผมชอบในความมันของเขานะจริงๆมันก็ทำได้ทุกส่วนนั่นแหละเนื้อสเต็กแต่มาเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ผมจะทำการแกะกระชากมันออกมา <laughs> แล้วนี่ล่ะซีนมาอย่างดีเลยนะดูการซีนของเขานะรายละเอียดค่อนข้างดีเก็บงานอย่างดีแต่ไม่ใช่ปัญหาหรอก แล้วมันก็แกะยากด้วยสิเอามีดมาหน่
และนี่คือสิ่งที่คนดูคิด
อยสิ อยู่คนเดียวเดี๋ยวไปเอาเองก็ได้ครับ มีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน ได้มีดมาแล้วอันนี้ ใครที่เอ่อมีผู้ปกครองควรได้รับคำแนะนำด้วยนะครับการใช้มีดจะต้องใช้อย่างระมัดระวังนะ มา มาก่อนอื่นเลยแล้วก็ต้อง ตัดถุงนี้ออก <laughs> เออ นายเป็นบ้าอะไรเนี่ยเออ <laughs> ก็เราจะทำการตัดเชือกนี้ออกนะ เฮ้ยแมวอย่าเพิ่งขึ้นมา อย่ามั่วอย่ามั่วก่อน ทำงานอยู่เดี๋ยวเราจะทำการเอา ส่วนตรงนี้ออกนะครับก็คือจะตัดถุงนั่นเองมันไม่ได้เรื่องยากอะไรหรอก แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการจริงๆจะไม่แบ่งส่วนนะก็คือจะทำไปทั้งทุกส่วนเลย อาจจะแบบ ได้มุมเดียวนะเขาไม่มีตากล้อง ร้อยสามารถจ้างคนอื่นได้ก่อนเฮ้ย ขึ้นมาทำไมนี่ไงผมได้ผู้ช่วยแล้ว ว่าไงเจ้าเหมียว เจ้าสเต็ปซิล ช่วยทำอาหารเหรอ ไม่น่าจะเองไม่น่าได้ช่วยนะน่าจะกวนมากกว่ามาเราก็ได้เนื้อชิ้นนี้มาแล้ว สังเกตดูว่าเนื้อค่อนข้างที่จะแบบมีลายอยู่แล้วนะ นี่ผมจะให้ดูลายอันนี้ผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทน่าจะแบ่งกินได้สองมื้อเอ้ย ผมก็จะทำการเอ่อเขาเรียกว่าบะบะให้มันแบบ มีเอ่อน้ำมันอะไรเข้าไปสักหน่อย เนื้อนี่ควรล้างไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออจริงๆเขาควรล้างหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรผมทำสไตล์กินเอง อาจจะหาเจ้า ตกลงมาทำอาหารจริงไหมเนี่ย แต่ต่อมาผมก็จะทำการเอา ในส่วนของเตาไฟฟ้าขึ้นมานะ วุ่นวายหน่อยวุ่นวายหน่อย ไอ้สเต็ปซิลมันมั่วมันแบบนี้แหละครับ ไปเสียบปลั๊ก ต่อมาก็ทำการเสียบปลั๊กกับเมนใหญ่ โอเคกลับมาแล้วถามว่าผมปรุงอะไรไหมไม่เลยครับผมจะใช้ความเป็นเนื้อของเขาให้เป็นประโยชน์ที่สุดแต่เดี๋ยวลืม เอากระทะก่อน นี่ก็จะเป็นกระทะของผมนะ ผมจะตั้งไว้แล้วก็เอาน้ำมัน จริงๆ จริงๆในส่วนของเนื้อเขาจะไม่ต้องใช้น้ำมันอยู่แล้วนะ แต่ผมจะขอใช้นิดนึงแล้วกันเพราะกระทะค่อนข้างติด แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเขาจะเยอะหรือเปล่า ผมก็เทไปแค่นิดเดียว เออ หลังจากนั้น เปิดเตาครับ อืม เปิดเตา แต่เดี๋ยวนะ ฉันเหมือนว่าฉันจะลืมอะไรสักอย่าง มันจะขึ้นมาอีกแล้วไอ้แมวนี่ ลืมตะหลิวนั่นเอง ผมก็จะทำการแบบ เขาเรียกว่าชโลมน้ำมันตรงที่หน้าเตาก่อนนะ กล้องอาจจะมองไม่เห็น เพราะผมถ่ายคนเดียวแล้วมือมันเลอะมาก ดูแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> เราจะใช้เนื้อส่วนนี้ มาทำการแบบ วางลงไปเลยครับ อาจจะ เป็นแบบมีเดียมแร ด้านในไหม้ด้าน เอ้ย ด้านนอกไหม้ด้านในไม่อร่อย โอ้ย อะไรวะนะ แล้วเราจะกลับด้านเนื้อกันนะครับ อืม นี่ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหม มันจะออกแบบเขียวๆแล้วนะ มันไม่ใช่เขียวๆดิ มันจะออกสุกๆ เขียวๆนั่นมันเนื้อเน่าแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มไฟนะ ผมจะใช้ไฟในการผัด และอาจจะมีเสียงรบกวนจากลมซะหน่อย เพราะว่ามันต้องเปิดเตานะ โอ้ โห โอ้ยเอสกา อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะนี่คือช่วงทำอาหาร นี่ดูดูควันดิ เราจะใช้ให้ดูดควันออกไป มาครับ แล้วก็พลิก เราจะพยายามพลิกตลอดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวด้านนอกจะไหม้จนเกินไป เยี่ยมไป โอ้ย ไฟไหม้ไฟไหม้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอามาทำถูกหรือเปล่า แต่ผมอยากกินส่วนนี้ นี่ดูควันดูควัน โอ้โหควัน ดูเหมือนว่าด้านในจะสุกเกินไปผมคิดว่า อันนี้ไม่ได้ไปดูช่องไหนเลยนะเออนึกอยากจะทำก็ทำ โอ้โหน้ำมันมันกระฉูดมาก ทำไมควันมันเยอะจัง โอเค ควัน ไปดูดิ ดูควันเข้าไปดิ ควันมา โอเค อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น อันนี้คือครั้งแรกของผมที่ต้องทำสเต็กกินเอง ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วย เดี๋ยวเราจะใช้เวลาอีกประมาณห้านาทีเพื่อทำการดูด้านในนะ ตอนนี้เนื้อด้านนอกเริ่มสุก สเต็กมื้อเที่ยงเป็นไงแบบ luxury Very good ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อตอนนี้คือสีค่อนข้างน่ากินมาก อันนี้ใช้จ่ายเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ ดูควันดูควันก่อนดูควันก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อตอนนี้คือโอ้โหดูดิ สีน่ากินมาก นี่ นี่เนื้อตอนนี้เป็นไง เดี๋ยวผมจะใช้เวลาอีกประมาณห้านาที ในการแบบ ดูด้านในว่ามันจะเป็นไง อยากให้ดูบรรยากาศภายในบ้านมากโอ้โห หมอกลงแล้วนะ
ป๋า ป๋าป๋าไฟไหม้ป๋าป๋าไฟไหม้ครับ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ดูซิว่าด้านในจะออกมาดีหรือเปล่า คือมันไม่ใช่เนื้อส่วนที่มันจะเป็นแบบมีเดียมแรอะ แต่นี่ โอ้ยติดติดมันติดมัน ไม่ใช่ร้านบุฟเฟ่นะเออ นี่ ดูสิ อู้เดี๋ยวมันจะหล่นอุ้ยดูดิ ดูความเด้งของเนื้อเออ เอาละเอาละ สักนิดสักนิด เออ อันนี้เราจะชิมแบบไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะเดี๋ยวเราจะปรุงเพิ่มก็คือจะใส่น้ำตาลเอ้ยจะใส่น้ำตาลจะใส่เกลือ luxury luxury แบบ คือถ้าถ้าใครดูเนี่ยคือแบบมันก็ออกมาเลยนะ มันก็ออกนี่มันหยดอ่ะ เอ้ย ร่วง ถือว่าไม่แย่ ไม่แย่แต่ก็ไม่ดีจนเกินไป ขั้นตอนต่อไปครับ ผมจะใช้เกลือ แล้วก็น้ำตาลนี่เราลืมอันนี้ได้ไง มอสซาเรลล่าชีส เดี๋ยวเราจะแปะไปกับนี้เลย โห มันจะละละลายไหมเนี่ย ลืมอันนี้ได้ไง ชีสยืด น่าจะละลายอยู่ครับ เพราะว่าตัวเนื้อค่อนข้างร้อน นี่เดี๋ยวเราจะเอาชีสวางไว้เลย ละลายละลายละลายอยู่ครับ นี่ หาทำเพิ่มแคลอรี่สูง ชิมหน่อยเป็นไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น อาจจะไม่ได้เห็นตอนที่ผมใส่ชีส ตอนนี้ผมใส่ชีสไปด้วยนะ โอ้ดูดิ มื้อเที่ยงสุดโหด กระละทิ้งไป มา ต่อไปเราก็จะทำการโปรยนะ ต้องให้เหมือนแบบต่างประเทศหน่อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนดูเลยนะ ว่าจะเอาขนาดไหน ส่วนผมก็เอาแค่นี้พอครับ เดี๋ยวเค็มเกิน แล้วก็ต่อไปผมก็จะใส่พริกไทยนิดหน่อยนะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อน นิดหน่อย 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 นี่ สุดท้ายนี้ครับ โคตรอร่อย เดี๋ยวไปดูตอนกินกันเลยดีกว่า เราจะเริ่มในส่วนของส่วนต่อไปกันเลยดีกว่า สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ มาม่าเนื้อ จะเป็นสูตรหม่าล่านะ เนื้อหม่าล่า ก็เติมน้ำไม่เต็มเลยครับ มันหกไหมเนี่ย <laughs> ไปอุ้ยลืมไปว่าหม้อค่อนข้างกว้าง เราไม่น่าไปเติมน้ำเยอะเลย ไป เราก็เปิดไฟเลยครับ มาล่าหมาล่าเนื้อผมจะใช้เวลาในการต้มสามนาทีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะเปื่อยจนเกินไปนี่ลวงหมดแล้ว ไปครับไปครับ เขาก็จะมีให้นี้มาสองอันนะ เป็นเครื่องปรุงของเขา แล้วก็ใส่ไข่สองฟอง อ่า เป็นคนที่ค่อนข้างจะกินเยอะนะ รอน้ำเดือด กลับด้านมาม่าก่อน ใส่ไข่เลยไหม ไม่ต้อง <laughs> รีบไปไหน เป็นไง ใครที่กำลังนั่งดูตอนหิว เดี๋ยวผมมีฉากกินให้ดูด้วยนะครับ ใส่เลยรีบ เรารีบ เราไม่รอแล้ว เรารีบ ไข่แตก เอ้า อย่าบอกนะว่า อ๋อ นึกว่าไข่ต้ม หม้อผมมันต้องกวนตลอดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ ไม่ได้หมายถึงกวนตีนนะครับ กวนหม้อ เออ ไข่ ไข่เริ่มติดแล้ว โอ้ย มาม่าเริ่มติด ไข่เริ่มติด ต้องใช้สมาธิในการทำหน่อยนะ โอ้เย่ อาจจะต้องรอถึงสามนาที แต่ไม่เป็นไร ผมคิดว่าคนดูรอกินได้อยู่แล้ว รอบที่แล้วก็มาม่า รอบนี้ก็มาม่า ปกติเป็นคนกินข้าวบ่อยนะครับ ไม่ใช่กินมาม่าอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการกวนไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าหยุดกวนไม่ได้ครับ เดี๋ยวหม้อของผมมันจะติดกระทะ ก็เอ่อสามารถสปอนเซอร์ได้ครับ หม้อที่ไม่ติดกระทะกับเอ่อเตา ไฟฟ้าอะไรสปอนเซอร์ได้หมดเลยนะ เออ ช่วงนี้หาสปอนเซอร์อยู่ มีสปอนเซอร์ก็คลิปอาจจะไปเร็วกว่านี้ดีกว่านี้ <laughs> เออ ทำไปเรื่อยๆครับผม มีให้ดูหมดครับ ทั้งเกมนู่นเกมนี่ พาไปเที่ยวแล้วพามากินอีก เออ มีทุกอย่างในช่องนี้ ลงตามใจไปตามดวง ช่องครัวควย เออ จำ จำไปนั้นให้ดีนะ ถ้ารายการนี้จะเป็นรายการครัวควยควย โอ้เอาละ ตอนนี้สีเริ่มมาแล้ว ไม่รู้ในกล้องจะเห็นภาพหรือเปล่า เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวยกให้ดู นี่ ตอนนี้คือมาม่าเป็นสีขาวแล้วนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเคลียร์น้ำออกก่อนว่ะ เพราะว่าน้ำมันเยอะมาก เพราะไม่สามารถใส่ถ้วยอันเล็กๆนี้ได้แน่นอน ได้เวลากินกันแล้ว โอ้โห ดูดิ อันนี้ไข่นะครับ ไข่พร้อมกับมาม่าเนื้อ แล้วก็เนื้อที่ผมทำไว้ อู้ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเลย อืม ชิ้นนี้ อืม อร่อยมาก อืม มัน จริงๆเนื้อมันต้องเป็นส่วนอื่นนะที่เขาทำสเต็กอะ จุ่มเลยจุ่มเลย จุ่มอะไรเนี่ย อืม กินมาม่าต่อ เนื้อก็ยังเคี้ยวไม่หมด แต่ ด้วยความที่ผมไม่ได้หั่นด้วยเนื้อมันอาจจะชิ้นหนาไปหน่อย เหนียว อืม เนี่ยอย่าลืมไปกินข้าวมื้อเที่ยงกันด้วยครับ ขยับไปใกล้หน่อย เผื่อคนดูไม่เห็น เราต้องอยากก้มดิเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ต้องกินให้เห็นกล้องเอาใหม่เอาใหม่ ร้อน อืม จริงๆไม่แนะนำให้ซดน้ำหม่าล่าเยอะนะแต่ไม่เป็นไรผมกิน เอาแค่พอเป็นพิธีพอ อือหือ ไข่ไข่ไข่ดูดิ ยิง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  ลักชัวรี่ มาม่ากับไข่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้เราจะขาดเมนูหลักไปไม่ได้เนื้อสเต็ก เหนียวแล้วว่า มีตัดไม่ออกช้อนตัดไม่ออกอะ อืม อืม มันเป็นความเค็มบวกกับพริกไทยที่ลงตัว พอกัดเข้าไปมันไม่ได้เค็มมาก มื้อนี้อยู่ที่ประมาณ มาม่า มาม่าสิบห้าบาท ไข่ประมาณลูกละเจ็ดบาท สองลูกก็สิบสี่ สิบห้าสิบสี่ก็เป็น ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่สิบเก้าอยู่ ประมาณร้อยแปดสิบ แต่นี้ผมเก็บไว้กินสองมื้อนะ ดูไอ้สูเทปแมวผมอยากจะกินด้วยนะ ไม่ให้กินหรอก ผมผมไม่ให้แมวกินอาหารคนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแมวมันจะมั่ว อีกสักนิดแล้วกัน เก็บไว้เดี๋ยวมันจะแข็งจนเกินไป ตอนเย็นก็น่าจะอุ่นอีกรอบนะ ตอนนี้ยังแบบตัดยากอะ ไม่ใช่มีดด้วยไงเดี๋ยวคว่ำฝั่งนี้คว่ำนี่ ช้อนก็ไม่คม นี่มาแล้วมาแล้ว เสียดายมากครับชีสไม่ยืดแล้ว น่าจะทำมาม่าก่อน ถ้าทำมาม่าก่อนเส้นก็อืดอีก นี่ ชีสไม่ยืดแล้วนะ กินพร้อมผมน้ำหม่าล่า อันนี้หม่าล่าเนื้อของจริง เนื้อตามเส้นไป ขอเนื้อสักนิดวะ เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งผมจะเก็บไว้กินตอนอีกมื้อนึงแล้วกัน ดูดิ อันนี้ไม่ค่อยติดชีสเท่าไหร่นะ อยากลองสักครั้งเดี๋ยว ถ้าผมมีเงินเดี๋ยวผมค่อยไปกินแบบพวกแบบที่เชฟเขาทำให้อะภัตตาคารใหญ่ๆเลย อันนี้กินฝีมือตัวเองไปก่อน กินไม่ได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งกิน หมดเรียบร้อย อืมเหลือแต่น้ำผมไม่กินน้ำเยอะนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อยากให้ผมทำอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย
เออเนาะชีวิตชีวิตเข้าไปทำไมอ่ะ ฮะ นี่ไงผมเจอแล้วคนที่แอบดูผมเนี่ยเออ เอาไปทำไมตู้เย็นพังหมด